สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตวัตถุมงคลเช่นเคยนะคะ ของหลวงปู่มหาศิลาเนาะใครสนใจก็แอดไลน์มาได้เลย ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ หรือพี่ท่านใดไม่ได้เล่นไลน์ก็โทรหาเอได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ พี่ๆทุกๆท่านเลยที่เมตตาบูชาวัตถุมงคลไปนะคะ เงินส่วนหนึ่งที่ได้เดี๋ยวเอก็จะนำไป ร่วมสร้างพระธาตุนะคะ ที่เขาวงนะคะ พระธาตุที่เขาวง อ่าไปที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการนี้พระสมเด็จแหวกม่าน อันนี้เป็น ที่ระลึกในงานกฐินวัดเจริญสัทธาราชนะคะ ที่จังหวัดสกลนครนะคะ อันนี้ออกปีหกห้านะคะ ส่วนรายการนี้จะออกปีหกหกนะคะ อ่า เดี๋ยวเอเอาให้ชม แหวกม่านนะคะ สมเด็จแหวกม่าน เป็น เป็นเนื้อออกสีแบบนี้นะคะ สีชันหมาก รายการนี้ทำออกมาหลายเนื้อเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเอได้มาแค่นี้นะคะ เอได้มาแค่เนื้อเดียว นะคะ รายการนี้แบ่งที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท แล้วก็รายการต่อไป อ่ายังอยู่ที่วัด สัทธาราชนะคะ สกลนคร อันนี้ของปีหกหกเนาะ อันนี้ที่ระลึกงานบูรพาจารย์ปีหกหกนะคะ ที่สกล แต่ว่าหลวงปู่เนี่ยเมตตา รายการนี้หลวงปู่ เขียนแบบเองออกแบบเองทุกอย่างเลยนะคะ รวมถึงการปลูกเสกด้วยนะคะ หลวงปู่อธิษฐานจิตปลูกเสกเดี่ยวเลยนะคะ รายการนี้ ทุกๆอย่างเลย นะคะ หลวงปู่ทำเองทั้งหมดเลยรายการนี้นะคะ อ่ารายการนี้แบ่งที่หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีแบบลุ้นด้วยนะคะเผื่อเอาไปลุ้น บางบางบางกล่องจะมีตะกรุดข้างหลังด้วยนะคะ นี่เลยซีนเดิม หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็รายการต่อไป เป็น ผ้าผงแบบนี้นะคะกฐิน แจกทานกฐิน ปี ปีน่าจะเป็นหกหกนะคะพอดีว่า ซีนมันทับอ่าปีหกหกนะคะ ปีหกหกอันนี้ที่ธรรมอุทยานนะคะออกปีหกหกธรรมอุทยาน เป็นที่ระลึกนะคะอันนี้มันยังอยู่ในซีนเดิมนะคะขออนุญาตยังไม่แกะเนาะ ขออนุญาตยังไม่แกะนะคะนี่ซีนเดิมเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะที่ธรรมอุทยาน อ่า จะ องค์จะใหญ่กว่าสมเด็จแหวกม่านนะคะแต่ว่าไม่เยอะนะคะใหญ่กว่าไม่เยอะ รายการต่อไป ยังอยู่ที่พระผงอยู่นะคะอันนี้เป็นเนื้อผงเก่ารุ่นหนึ่งนะคะปีหกสามออกวัดโพสีสะอาดสวนสงแกเปะนะคะ เดี๋ยวแกะให้ชมด้านหลังนะคะข้างหลังเนี่ยจะเป็นรูปหลวงปู่ เป็นแบบนี้นะคะ กระเทาะตรงนี้นิดนึงนะคะ ข้างหลังเป็นรูปหลวงปู่แบบนี้เลย ตอกเก้าสี่มุมเลยนะคะ ตอกเก้าสี่มุม รายการนี้อยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น อย่ารอช้านะคะ เดี๋ยวหมดเนาะ หายากแล้วด้วย ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงศรัทธาก็จะ อ่า ก็จะหาไม่ค่อยได้ เพราะว่าพี่ๆบูชาไปก็จะเก็บนะคะ มีปกมะขามมาแบ่งนะคะ ปกมะขาม ปกมะขามองค์นิดนิดเหมาะสำหรับเอาไปเลี่ยมทอง แล้วก็ เอาไปให้ อ่า เป็นของขวัญของกำนัน เนาะ ของขวัญวันเกิดเด็กๆ หรือไม่ก็เอาไปฝากแฟนนะคะ นี่เลย เพราะว่าองค์ไม่ใหญ่มาก เอาไปเลี่ยมทองนะคะ กำลังสวยเลย อ่า รายการนี้นะคะ แบ่งที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น เริ่มหายากแล้วนะคะ เริ่มหายากแล้ว รายการต่อไปนะคะ กำไรยังมีอยู่นะคะ กำไรรอบนี้ได้มาไม่เยอะนะคะ แต่ก็ได้มาแบ่งนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท ของเอจะมีค่าจัดส่งต่อครั้งนะคะ ครั้งละห้าสิบบาท พี่ๆท่านใดที่บูชาวัตถุมงคลไม่ว่าจะ สิบรายการ ยี่สิบรายการ ก็จะมีค่าจัดส่งแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ อันนี้ซีนเดิม ยังมีแบ่งนะคะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ อันนี้ได้มาซีนเดิม หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ข้างหลังเนี่ยเขาจะตอกว่าปู่ศิลาเสกนะคะ อันนี้เอยังไม่ได้แกะเนาะ ยังอยู่ซีนเดิมอยู่ ใครสนใจก็ทักมาได้เลย อันนี้อาจารย์ลิงก์จัดสร้างนะคะ แล้วก็ นี่เลยเกี่ยวกับการค้าการขายเปิดหน้าร้านนะคะ ตะกรุดโคตรเซียนนะคะ ตัดโคตรเซียนสามนะคะ อันนี้จะเกี่ยวกับการค้าการขายเมตตามหานิยมนะคะ อ่า รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปอยู่ที่พระผงอยู่ ไปที่พระผงต่อ อันนี้เป็น เลื่อนยศนะคะ เลื่อนยศ นั่งเมฆ ที่เราเรียกกันว่านั่งเมฆ เป็นพิมพ์เดียวกับของหลวงปู่หมุนนะคะ รายการนี้รับรองไปไกลแน่นอนนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วพี่ๆนำไปเก็บกันบูชากันเนาะ ก็พุทธคุณแรง รุ่นนี้รู้สึกว่าจะมีประสบการณ์สูงด้วย มีสองเนื้อนะคะ มีสองเนื้อ อ่า ราคาเป็นไปตามต้นทุนที่รับมาเนาะ รอบไหนได้มาแพงเอกก็ต้องบวกนิดนึงนะคะ เพื่อความอยู่รอด <laughs> หลักๆเลยก็คือ อ่า แบ่งเงินที่ได้มานะคะ จากผลกำไรเอาไปร่วมสร้างพระธาตุ เพราะฉะนั้นเราจะได้ร่วมสร้างพระธาตุนะคะ ด้วยกันด้วยนะคะ รายการนี้แบ่งที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ อ่าต่อไปเป็นพระปิดตา ปิดตานะคะปิดตาอ่า เดี๋ยวส่องให้ดู รุ่นมหาลาภโภคทรัพย์นะคะนี่เลย มหาลาภโภคทรัพย์ อันนี้เกี่ยวกับเมตตาเหมือนกันนะคะค้าขายด้วยนะคะค้าขายด้วยใครที่กำลังมองหา นะคะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทมีสองเนื้อนะคะมีสองเนื้อ มีทองฝาบาทกับอัลปาก้านะคะ ทองฝาบาท สองพันสามร้อยสี่สิบ บาทนะคะ เทวาพิทักษ์ยังมีแบ่งนะคะเทวาพิทักษ์ นี่เลยเหรียญเทวาพิทักษ์จะเป็นรูปทรงของเหรียญโล่นะคะ อันนี้จะอยู่ในชุดทองคำจะตอกนำเลิกแบบนี้นะคะตอกนำเลิกแบบนี้ อ่าจะเป็นชุดทองคำนะคะจะเป็นอยู่ในชุดทองคำเป็นเนื้อฝาบาทอยู่ในชุดทองคำนะคะแบ่งที่ สองพันห้าร้อย บาท ราคาตอนนี้จับต้องได้นะรีบเก็บเนาะ แล้วก็รายการนี้ยังอยู่ในซีนเดิมเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะเป็นเนื้ออัลปาก้า สองพันหกร้อย บาท เอมีบ่วงนาคบาทนะคะมาแบ่งด้วย นะคะบ่วงนาคบาท กินไม่หมดนะคะนี่เลย อ่า พี่ๆอาจจะเอาไป ให้ช่างถักนะคะถักใส่เป็นข้อมือแบบนี้ก็ได้นะคะหรือจะถักแล้วก็ทำเป็นสร้อยขึ้นคอก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองแบบเลยแต่ว่าสวมนิ้วเนี่ยน่าจะยากหน่อยยกเว้นคนที่นิ้วเล็กๆจริงๆนะคะเพราะว่าของเอนิ้วก้อย นะคะนิ้วก้อย สวมได้แค่นี้เองเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือทำเป็นข้อมือหรือ ขึ้นคอนะคะ รายการนี้แบ่งที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะคะ กินไม่หมดแน่นอน นะคะแล้วก็เป็นนาคดำด้วย อ่า อย่าลืมนะคะอย่าลืมข้อมือหายากแล้วนะคะหายากแล้วไปต่อแถวเดี๋ยวนี้เขาจำกัดแล้วนะคะว่าจะต้องบูชาคนละเท่านั้นเท่านี้เนาะ อ่าวันนี้เอ๋เรือนทอก็มีวัตถุมงคลมานำเสนอกันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวถ้ามีเพิ่มมาอีกเดี๋ยวเอจะเอามาอัปเดตให้อีกเนาะใครที่สนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะหรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะ อ่ารูปรุ่นหนึ่งนะคะรูปรุ่นหนึ่งพี่ๆอ่าหลายคนนะคะจับจ้องไว้ นะคะหลายๆคนจ้องไว้นะคะเอเอจะแบ่ง จะแบ่งภาพนี้ให้ก่อนนะคะจะแบ่งภาพนี้ให้ก่อน เอบูชามา สองพัน นะคะเอแบ่งให้ สองพันสองร้อย นะคะเอแบ่งให้ สองพันสองร้อย พี่ท่านใดสนใจ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ทักไลน์เข้ามาได้เลย คือจองกันหลายคนเนาะก็ให้สิทธิ์คนที่ ปิดก่อนแล้วกันนะคะ ให้สิทธิ์คนที่ปิดก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าสั่งเอไว้เยอะมากเลยหลายคนมากเลย ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเอจำไม่ได้เนาะมันเยอะจริงๆ ต้องขออภัยเนาะเพราะว่าแรงศรัทธาเยอะมากของหลวงปู่นะคะ ใครก็ใครโทรเข้ามาปิดก่อนก็ได้ไปเลยนะคะ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้น อ่าวันนี้เอ๋เรือนทอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ